ปีศาจจิ้งจอกเก้าหางทำไมชอบแปลงกายเป็นคน แถมยังหน้าตาดีทุกตัวอีก รู้ไหมคะว่าปีศาจจิ้งจอกเก้าหางนะคะ ถูกเล่าไม่เหมือนกันเลยทั้งในจีน ญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีค่ะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งนะคะที่เหมือนกันทุกตำนานเลยก็คือ ปีศาจตัวนี้นะคะ สามารถแปลงกายเป็นคนได้ค่ะ และมักจะหน้าตาดีอีกต่างหาก พวกมันนะคะจ้องจะคอยตกมนุษย์หญิงและชาย ให้มันหลงรักนะคะ เพื่อกินหรือว่าสูบพลังงานชีวิตค่ะ โดยหากอ้างอิงจากหลาย ๆ ความเชื่อนะคะจิ้งจอกเก้าหางนะคะก็คือจิ้งจอกที่บำเพ็ญเพียรจนมีวิชาแกร่งกล้า และเมื่อหางงอกครบทั้ง 9 หางนะคะ ก็จะสามารถแปลงกายเป็นคนได้ โดยในฝั่งเกาหลีนะคะ เรียกว่า Gumiho ค่ะ แล้วจะบอกเลยว่าตอนนี้นะคะนานาก็โดนมนต์ของจิ้งจอกเก้าหางเล่นงานเข้าอย่างจังเหมือนกันค่ะ เพราะว่าโดนน้องลีอานะคะ VTuber น้องใหม่เนี่ยตกอย่างจังเลย นี่คือเลื่อน feed ไปเจอน้องมานะคะ โคตรน่ารัก character น้องนะคะจะเป็นสาวซนๆ มีขี้หึงชอบงอนบ้างนะคะ แต่ก็แบบแอบเซ็กซี่เบาๆ แถมเสียงน้องคือน่ารักสุด ตอนร้องเพลงคือเป็นใครก็หลงไหมคะ
มันเกี่ยวกันไหม ที่เธอได้เดินเข้ามา
โดยน้องนะคะกำลังจะเปิดตัววันที่ 20 พฤษภาคมนี้ ใครอยากลองติดตามน้องนะคะ สามารถไปติดตามได้ที่บ้านแดงเลย ที่ช่องนี้ หรือจะคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ก็ได้นะคะ